สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้อมอยู่กับรถ Mu-X สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ก็วันนี้นะคะมีภารกิจเนาะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบใหม่ที่เขาเพิ่มมาจาก ADAS สิบสอง ระบบเป็นถึง สิบเจ็ด ระบบนะคะ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันการ ใช้งานต่างๆของระบบเข้ามานะคะ วันนี้ก็จะไปเลย วันนี้ก็จะไปทดลองกันนะคะว่าระบบใช้งานยังไง แล้ว feeling ในการขับขี่ตัว สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหน เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเขาเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ในรุ่นที่เป็น Ultimate กับรุ่นที่เป็น อาร์ เอส นะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็บอกเขาเขาบอกว่าก็คือนิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะไป test ทั้งระบบและก็ feeling ในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
อ่าเราจอดรอแป๊บนึง เป็นไง feeling เบาเนาะ โอเค อ่ะไปได้เลย โอเค รอบแรกเราชิดเลนซ้ายไปก่อนนะครับ ลองดูน้ำหนักพวงมาลัย feeling การควบคุมก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวด้านหน้าเราชะลอเข้าโค้งนะครับ ยังอยู่เลนซ้ายเหมือนเดิม เป็นไงโค้งแรก
คือ คือปกติแต่ว่าพวงมาลัยมันเบา
อ่า โอเค เดี๋ยวเราพ้นกรวยคู่อันนี้ไปนะครับ ตกไฟเลี้ยวขวาอยู่เลนขวาสุดนะครับ ขวาสุดได้เลย โอเค ทีนี้ใช้ความเร็วประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับ รอจนไฟ blind spot ฝั่งซ้ายขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ลองเบี่ยงดูนะครับ ลองเบี่ยงซ้ายดูครับ ไม่ต้องชะลอความเร็วเนาะอ่ายังรักษาความเร็วอยู่นะครับ ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับ
ไปอีกครั้งนะครับ
อ่าเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เติมความเร็วนิดนึง โอเค อ่า ลองเบี่ยงซ้ายดู อ่า มันจะดึงกลับประมาณนี้ <coughs> นะครับ
แต่พอดึงกลับมาปุ๊บนี่เราก็ต้องดึงกลับมาอีกรอบนึง
เอ่อ ขึ้นอยู่กับว่าเราขืนไปแรงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราประคองพวงมาลัยเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ แอล ดี พี นะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยว ลองค่อยๆเบี่ยงซ้ายดูนะครับ ค่อยๆเบี่ยงซ้ายดู อ่า โอเคกลับกลับเข้าเลนขวาครับ
อ่าพวง
กลับเข้าเลนขวา
พวงมาลัยมันสั่น
อ่า มันจะเหมือนมีหน่วงนิดนึงนะครับ
อ่าหน่วงนิดนึง
แต่ถ้าเราฝืนก็ยังไปได้อยู่
อ่า
นะครับ อันนี้เป็นแค่แบบช่วยเตือนนิดนึงครับ โอเค เข้าโค้งยังอยู่เลนเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ผม standby ตัวที่เป็น เอ ซี ซี กับตัว แอล แคส ไว้ให้แล้วนะครับ พอพ้นโค้งนะครับ เอ่อ เลี้ยงความเร็วไว้สักประมาณ หกสิบห้า นะครับ อ่า ทีนี้กดปุ่มเซตบวกนะครับ ด้านบน โอเค อ่า เอ ซี ซี ทำงานนะครับ รอจนพวงมาลัยขึ้นสีเขียวนะครับ เลนเส้นเป็นสีเขียวเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ลองปล่อยมือได้นะครับ ถ้า เอ่อ เลนเนี่ยมันมีการแบบคดไปเคี้ยวมานะครับ และรถเหมือนจะออกนอกเลนนะครับ มันก็จะพยายามดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในตรงกลางเลนให้ นะครับ
ตอนนี้สมมุติเราเราอยู่ตรงกลางเลนแล้วเราเราลองปล่อยมือ
อ่า อ่า ปล่อยมือ
ใช่ไหม
แต่ว่าทีนี้ถนนมันตรงไปนิดนึง
มันอ่ามันตรงไปเนี่ย
อ่า เดี๋ยวผมลองขยับเบี่ยงออกมานิดนึงเนาะ เนี่ยมันก็จะพยายามดึงกลับเข้าตรงกลางให้
อ่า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 เห็นอ่า
อ่า ประมาณนี้
กลับมา
อ่า ถ้าเราไม่จับนานเกินนะครับ มันจะมีขึ้นเตือนสีเหลือง
หรือหรือเราจะอ๋อนี่เตือน
นะครับ อ่า เตือนแล้ว
แต่ว่าเราต้องจับแบบหลวมๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เหมือนแค่ประคองไว้
ประคองไว้อ่า
ถ้าลูกค้า test จริงๆ ไม่แนะนำให้ลูกค้าปล่อยมือเนาะ
ปล่อยมือ
อ่า แค่ประคองไว้ แต่ว่าอันนี้สนามมันค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็เลยอยากให้ลองดู
อืม
อ่า ทีนี้เข้าโค้งยังอยู่เลนเดิมนะครับ
แต่ได้
โอเคไปได้ครับ ทีนี้พอพ้นกรวยคู่นะครับ ดูรถซ้าย ถ้าไม่มีเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็พ้นกรวยนี้ชิดซ้ายสุดได้เลย เข้าซ้ายนี้ได้เลยครับ โอเค อ่า แล้วก็จะมีเลนให้เราเข้าไปเนาะหนึ่งเลนนะครับ ลองดู feeling ของถนนที่สภาพแตกต่างกันนะครับ กับพวงมาลัยไฟฟ้าว่า feeling เป็นยังไงบ้างนะครับ
เออบ้าง
มาต่อ
นี่เป็นทางคอนกรีตที่มีรอยต่อ
อ่า เราจะรู้สึกว่า <coughs> พวงมาลัยเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แรงที่มันสะท้านมาที่มือตอนที่เราจับเนี่ยมันก็จะเบาลง เพราะว่ามีมอเตอร์คอยช่วย support ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราชะลอนะครับ เข้าโค้งซ้ายตามกรวยส้มไปได้เลย โค้งซ้ายโอเค อ่า ตามกรวย แล้วก็เข้าช่องนี้ที่กรวยตั้งอยู่นะครับ อ่า ทีนี้ข้างใน track นี้เราจะใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ นะครับ อยากให้ลอง feeling การคุมพวงมาลัยนะครับ กับโค้งต่างๆเนาะ ในช่วงความเร็วต่ำสักประมาณ หกสิบ ไม่เกินนะครับ โอเค อันแรกเป็นซิกแซกนะครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ขวาสลับไป อ่า จับความแม่นยำของพวงมาลัยนะครับ ทีนี้ตามเส้นทางไปได้เลยนะครับ จะมีโค้งต่างๆนะครับ ให้ลองนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับพี่
แตกต่างกับตัวที่มา test ตัวก่อน
เยอะไหม
เยอะ
<laughs> โอเค เยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวข้างหน้าชะลอเข้าโค้งขวานะครับ เป็นโค้งกว้าง จริงๆ ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยอยากให้ลอง test ทุกคนนะ เพราะว่า feeling เนี่ยมันต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยเยอะมาก
อ่ะ
อ่า
นี่ทำงาน
อี เอส ซี ทำงาน
อี เอส ซี
อ่า อี เอส ซี ทำงานครับ ช่วยควบคุม การทรงตัวของรถนะครับ จะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันค่อนข้างคมนะครับ ควบคุมได้แม่นยำ มากขึ้นนะครับ ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะเบาเนาะทีนี้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆแน่นขึ้นนะครับเพื่อให้เราควบคุมได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ อ่ะนิ่มเลยไหม
เออ
อ่าอันนี้ อี เอส ซี ทำงาน
ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าไม่เกิน
อืมอ่ะ
เมื่อกี้
อ่า
แต่ว่ามันจะทำงานระบบคือความเร็วประมาณนี้
อ่าขึ้นอยู่กับ
คือจะสถานการณ์ใช่ไหมครับ
สถานการณ์ใช่ครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าช่องกลวยเขียวนี้เลยนะครับแล้วก็ไปจอด เอ่อเดี๋ยวจะมีคนโบกนะครับ อ่าไปจอดที่ธงด้านหน้าได้เลยครับ ตามที่พี่เขาโบกเลยช่องเลนนี้โอเค โอเคแล้วก็จอดเข้าเกียร์ P ไว้ให้ผมหน่อยนะครับ โอเค